สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า วันนี้เข้าป่าอีกแล้วจ้า กับคุณประกรณ์เหมือนเดิมจ้า สองคนสู้กัน หยุด หยุด สิเหยียบเห็ดข่อย <laughs> Farang Fang Kong กระโดดเข้ามาพ้อเห็ดแล้วจ้ะ มาเบิ่งนำกัน งามงาม มา กระโดดเข้ามาปุ๊บเมื่อกี้นี่ แต้วนี่จ้ะ ตีน Farang Fang Kong เกือบเหยียบเลย
โอ้
นี่เมื่อกี้นี่ย่างมาอยู่นี่ล่ะพ่อมึง เหลียวลงพอดี ป๊าด พ่อแม่พี่น้องจ้ะ ดูงามคัก เคลียร์ให้แน่เด้ มันสั่นน่ะ ออกไปเนี่ย นี่ดึงง่าไม้ตัวนี้ออกให้เนี่ย สิถ่ายรูป เนี่ย ดึงอันนี้ไหม เออ นั่นละ เออ นั่นละ หาเก็บ ดึงเอาครับ ดึงเอา พอได้ละ ดึงเอาเลย คู่กัน จับดีๆ จับดีๆ ยังบ่ใส่ถุงมือจ้ะ เพราะว่าเพิ่งกระโดดเข้ามาเนาะ อ่ะ จับยกขึ้นให้แน่ สิถ่ายรูป เออ เพราะว่าเพิ่งกระโดดเข้ามาหั่นนะจ้ะ ก็เลยยังบ่ทันได้ใส่ถุงมือเลย ปะ ไปต่อย่างมา มาเจออีกละ นี่ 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 นี่เฒ่า สองดอกคู่กันเลย เคลียร์เบิ่งดู อู้ ยายา ทั้งหลัง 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 นี่ นี่ เนินเนินอยู่นี่ เอาไม้ออก แม่นหมดหั่น ไม้ขึ้น นั่น เออ มีดอกหนึ่ง โอ้ อันนี้จักดอกเฒ่า อันนี้สอง อ่ะ เก็บ เดี๋ยว อ่ะ โอ้ หม่องนี้เฮาได้ตลอดเนาะ ได้ตลอด เดี๋ยว Farang Fang Kong ก่อน พาไปตัดขาก็ได้จ้ะ ถมเนี่ยค่ะ ถมควายเนี่ย ยกไม้ออก เออ คือเอามือมาทางนี้ เอามือมาทางนี้มันบัง
บ่ มัน
มันคาไม้อันเอาบ่ได้บ่ โอ้ อ่ะ ตัดเลยเฒ่า เจ้ามีมีดอยู่มือละ
ติดกัน
เออ อ่ะ ตัดเลย
บ่ ไปสิละ
ฮะ ตัดก่อน ตัดโลด ตัดโลด ได้อายุละ ตัดซะ อายุละ เออ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวเฒ่า เลี้ยงให้เด้อ เลี้ยงสิให้เนี่ย ถ่ายรูปจากบึดกัน งามคักงามแน่ อ่ะ ตัด ตัดเร็วๆ เด้อ เพราะว่าเฮาใช้เวลา เฮาอัน ทำเวลาจ้ะ คุณประกรณ์เราต้องไปเฮ็ดงานต่ออีก Farang Fang Kong เอาเรามาเป็นหมู่ซื่อๆ ต้องรีบจ้ะ ลางเทื่อก็สิบ่ได้ถ่ายเบิดทุกดอกเด้อจ้ะเด้อ Farang Fang Kong รีบมื้อนี้ รีบนำคุณประกรณ์ เราต้องกลับไปเฮ็ดงานจ้ะ เฮาก็มาไกลพร้อม นั่งรถไฟมาไกลมันนั่นเสียเวลาจ้ะ
เสียเวลาถ่ารถถ่าลา
เสียเวลาถ่าแต่รถ เข้าป่าก็ได้เวลาหน่อยๆ หนึ่งจ้ะ จุ่มนี่เท่าใดหันเฒ่า ห้าดอกหกดอกวะ จักดอก ห้าดอกงามๆ จะตาถุงมือ Farang Fang Kong นี่จ้ะ อีกดอกหนึ่ง โอ้ย มันรุ่นเดียวกันหมด งามงามเลยเฒ่าเอ้ย เฒ่า ออกรุ่นเดียวกันหมดเลยนี่ ปะก่อนเราเหลียวบ่เห็นมันนั่น หัวดำจ้ะ เด้ ออกรุ่นเดียวกันหมดเลย งามคัก เห็ดอันลืมบอกอิหยังก็อันเซฟหมวกดำเนาะ เซฟหมวกดำ เซฟเขาว่าแซ่บกว่าหมู่ว่าซั่น เฮ็ดเซฟอันนี้นะ หอม เพิ่นจะหอมจ้ะ โอ้ย ดอกบักใหญ่ คุณปะกอนเราบ่เห็น พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ข้อยสิหาเบิ่งอีกก่อน นำเจ้าหาน่ะ เดี๋ยวข้อยเบิ่งก่อนพุ้นน่ะ ดอกงามๆ ตันๆ นี่มันอยู่จั่งซี้เฒ่า อันนี้อยู่สิ เจ้าย่างบ่ถืกทาง เจ้าย่างทางนั้นมันละบัง ข้อยย่างทางนี้ข้อยเลยเห็น
หญ้าบังหญ้าเนาะ เดี๋ยว
บังหญ้า ดอกใหญ่ก่อนหมู่อันนี้นะ งามก่อนหมู่ มีอยู่ มีอยู่ เดี๋ยวอยู่นี่ล่ะ เดี๋ยวข้อยย่างหลบเจ้าเข้าไปหั้นอีกก่อน มันมืด เทื่อเจ้าหาบ่เห็นมันมืด อีกดอกหนึ่งคุณปะกอนน่ะ สวนแต่หนีแต่หนี เราบ่เห็นเห็ดจ้ะ โอ้ นี่ Farang Fang Kong ว่าบ่ไป สิเบิ่ง สิเบิ่ง
บ่ได้ย่างลงมาของ
บอกให้เบิ่งดีๆ เราบอกว่าบ่มี บ่มี เราสวนหนี Farang Fang Kong ก็เห็นอีกแล้วจ้ะ ดอกหนึ่ง งามๆ เลย เอ้ย ดอกงามงาม สวยๆ จ้ะ แล้วย่างมาหยัง โอ้ ซอกเห็ดของมาหาข่อย ฝรั่งจ้ะ ดอกงามๆ คุณปะกอนเราสิหนีจังใดพุ้นน่ะ เห็ดน่ะ แต่รุ่นเดียวกันหมด โอ้ กลุ่มนี้ได้ตั้งหลาย อันยื่นมาให้เห็นนำเนี่ย คุณปะกอนนี่เกือบหนีจ้ะ ส่วนเราหาต่อเราก็บ่อยากหา ได้เพิ่มกันตั้งหลายดอก งามๆ เลยเนาะ ดอกหนึ่งจ้ะ ออกเป็นกลุ่มไปเลย เห็นบ่
เขาบ่ได้ย่างลงของ
โอ้ ข้อยบอกแล้ว บ่ย่างก็ต้องเบิ่ง มันออกยาวมาเป็นแถวเลย ป๊าด ออกงามคักเป็นแถวเลย พองเบิ่งหม่องหันให้แหน่ นู้นๆ ข้างหน้าหัน อ่ะ ชออ่ะ เคลียร์เบิ่งให้แหน่หั่น หม่องนูนๆ หั่นน่ะ อยู่ตีนละ นูนๆ อยู่หั่นแม่นบ่ บ่แม่นบ่ พ้ออีกแล้วจ้ะ คนหลายหลายเด้อจ้ะ คนหลายมื้อนี้น่ะ ลงรถนี่ โอ้ เต็มซากลากเลย มีหม่องเดียว อย่างเดียว ป๊าด ดอกนี่ นี่อีกว่าเฒ่า Farang Fang Kong กะ มาเบิ่งนำพุ่มเทิงๆ พุ้น หาเธอตากะหาไปเลย โอ้ ใหญ่หลายจนแตกจนมุ่นเบิด จนแตกคักแตกแน่พอมึง
ไก่เลยบิดไปพูน ถ้าว่างูขึ้นมาหาเจ้ากูบ่เห็น
ข้อยว่าแล้วข้อยเห็นว่าเจ้าได้อยู่แถวนี้เนาะ อู้
ใกล้
อู้ เฒ่า แข็ง ปัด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  อู้ ได้ดอกว่ะ ปัด ปิดไว้ ดอกใหญ่ ใหญ่แท้ใหญ่ว่ะจ้ะ บาดอุเบื่อ ตั้งตูดปูดอยู่ โอ้ เว้าแฮงบ่ได้จ้ะ อันคนมันหลายโพด มีทุกประเทศจ้ะ มาเก็บอยู่นี่นะ บ่แม่นมีแต่อันคนไทยจ้ะ คนหลายมีทุกประเทศก็เลยบ่ได้เสียงดังจ้ะ หอม โอ้โห ใหญ่คัก นี่จ้ะ หมวกส้ม โอ้ย หมวกส้ม หมวกส้ม ดอกบักงามหนึ่ง นี่ จังใดจังมาออกอยู่ผู้เดียวคูลูอยู่จ้ะ หมวกส้ม นี่ นี่ พุ้นน่ะ เดี๋ยวได้เฒ่าเด้อ นี่ แล้วก็นี่จ้ะ ออกต่อกันเลย เดี๋ยวเฒ่าอย่าเพิ่ง นี่
เกี่ยวเลยนะ
นี่ เดี๋ยวเด้อ พี่จ้ะ พูน Farang Fang Kong เห็นไว้พูน หันเด้
ในกล้องบ่เห็นน่ะ
หันเด้ เห็นอยู่หั่น เออ เห็นอยู่ อันก่อนเฮาสิตัด เฮาก็คอยเบิ่งละตา เฮาต้องไปเอามาซ้อนกัน แล้วก็ตัดที่เถอะ มาซ้อนกันก่อน ติดทางจ้ะ สองดอกไหม เอาอีกไหม
เอาอยู่อันนี้
เออ เอา มันใหญ่อยู่ มันได้ซูนมันแล้วมันก็บ่ใหญ่เด้ นะ นั่งลง ตัด
เดี๋ยว เอาดอกนี้มา
โอ้ เอาดอกนี้ก่อน ใส่กัน เออ มา ดอกนี้มา นี่จ้ะ Farang Fang Kong ก็เหลียวหาแต่เห็ด นี่จ้ะ ถ่ายบ่ดีบ่งามก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อ คนก็หลาย เฮาก็ฟ้าวนำเวลาพร้อมจ้ะ เฮามาไกลโพด โอ้ เห็ดเผิ้งเหลืองน้อยก็เต็มอยู่พุ้น เผิ้งเหลืองน้อยเฮาบ่กิน บางทีก็จะถ่าย โอ้ จะเก็บหลายๆ แล้วก็ก่อนมาถ่ายจ้ะ บางทีเจอคนก็สิบ่ได้ถ่ายก็มีเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าอยู่ป่านี่น่ะ เวลามันเห็นเฮาเก็บอยู่มันก็ย่างเข้ามาหาน่ะจ้ะ บ่เข้าใจคือกัน
เขาก็อยากเก็บนำ
หมากดอกนี่ สองดอกนี่ งามแท้งามว่า สะออน เห็ดน้ำหมากสวยๆ เห็ดแม่มดเขาบ่ฮู้ว่ากินได้นะ
เออ เขาตัดแล้วนี่
เออ ที่จริงต้องมีหมู่เด้ เผิ้งแม่มดน่ะ
ตัดแล้วบ่เอา
เขาตัดมาเท่าใส่บุญน่ะ เขากินบ่เป็น ลางคนเพิ่นก็กินบ่เป็น
เขาบ่เอา เขาเอาแต่เสพ
เขาบ่รู้จักกิน นี่จ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า เห็ดเฮามื้อนี้ เห็ดดอกงามๆ เลยพุ้นน่ะ อู้ ใต้เดียวกันงามๆ เลยเนาะพองเนาะ สุดเดียว อ้อยต้อยเลย เวลาจับเอาหัว โอ้ย หัวหลุด
เอา
เวลาจับเอาหัวมันขึ้นจังซี่แน่ จับเห็ดน่ะ หัวจับงามๆ หั่นนะ ซั่นหัวมันสิหลุดเบิดนี่จ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า
กลุ่มเดียว
เห็ดออกกลุ่มเดียวเป็นเครื่องกะต่าเลยจ้า แท้ๆ ได้ว่า อันนี้เครื่องกะต่าพวกนี้จ้า บ่แม่นน้อยเด้อจ้า นี่เด้อ ยังไงก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ Farang Fang Kong ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของ Farang Fang Kong เด้อจ้าเด้อ ว่ามื้อๆ เว็นๆ Farang Fang Kong จะพาพ่อแม่พี่น้องไปเฮ็ดหยังทำหยัง ไปเก็บเห็ดหยังป่าใดเนาะจ้าเนาะ วันนี้ไปละจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ